สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีท่าน chairman นะครับผมแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมผมวิทยานะครับผมขออนุญาตนำโปรเจกต์วิจัยนะครับผมที่ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับทีมเครือข่ายของงานจ่ายกลางนะครับผมของจังหวัดนครศรีนครศรีธรรมราชนะครับผมมานำเสนอให้กับทุกท่านทราบนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกับเครือข่ายงานจ่ายกลางนะครับผมของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยที่เราร่วมกับทางเครือข่ายนะครับผมจะเป็นโรงพยาบาลศรีชนนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางนะครับผมโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับโรงพยาบาลท่าศาลานะครับผมโรงพยาบาลพรหมคีรีแล้วก็สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยแล้วก็สถาบันการเรียนรู้นวัตกรรมทางการแพทย์เฮลท์เมดิกนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านในนี้นะครับผมน่าจะยังไม่ได้รู้จัก เจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรในหน่วยจ่ายกลางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่านิดหนึ่งนะครับบุคลากรในหน่วยจ่ายกลางก็คืออย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับผมก็จะเป็นบุคลากรที่ไม่ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับผมหรือว่าสำเร็จในการระดับการศึกษาปริญญาตรีเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นวุฒิที่เป็นมสามมหกนะครับผมแล้วก็เข้าไปล้างพวกเครื่องมือแพทย์ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งจะเป็นหน่วยงานหลังบ้านที่ทำความสะอาดเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะครับผมล้างเครื่องมือแพทย์การฆ่าเชื้อต่างๆนะครับผมแล้วก็นำเครื่องมือแพทย์ที่ใช้แล้วเนี่ยเอากลับมาใช้ใหม่นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบุคลากรเหล่านี้นะครับผมมีความสำคัญมากในการปฏิบัติงานในโรงพยาบาลนะครับซึ่งถือว่าเขาเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการที่จะทำให้เครื่องมือแพทย์ของเรานะครับผมปราศจากเชื้อนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับผมในประเทศไทยเนี่ยก็กำลังจะมีหลักสูตรแล้วก็ทำในเรื่องของวิชาชีพด้วยนะครับผมซึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับผมในเจ้าหน้าที่งานจ่ายกลางนะครับผมก็จะเป็นบุคลากรแล้วก็เป็นวิชาชีพเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งในประเทศไทยก็กำลังจะดำเนินการพัฒนาให้กับบุคลากรเหล่านี้เป็นวิชาชีพนะครับผม ทีนี้ครับผมจากการศึกษาของผมนะครับผมก็ทำการศึกษาเป็นแบบเชิงภาคตัดขวางนะครับผมใช้ระยะเวลาในการศึกษาจำนวนสามเดือนนะครับทำการศึกษาในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาล สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมจำนวน ยี่สิบสาม แห่งนะครับกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนนะครับผมแล้วก็ใช้แบบสอบถามนะครับผมที่เราพัฒนาแล้วก็เป็นแบบ Standard Questionnaire นะครับผมซึ่งจากการศึกษาเนี่ยพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องเกี่ยวกับโครงร่างและก็กระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยพบถึง เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากการจากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนนะครับแล้วก็ปัญหาที่เราพบส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเป็นหลังส่วนล่างนะครับผมซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นหลังส่วนบนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการศึกษาต่อนะครับผมโดยการศึกษา factor ต่างๆนะครับผมพบว่าเพศหญิงเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในการเกิดเรื่องเกี่ยวกับโรคโครงร่างกระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยถึงหก หกเท่านะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของการยกของหรือว่ายกเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีน้ำหนักมากนะครับผมมากถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยก็มีปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับโรคนี้นะครับผม สูงถึง สิบ เท่านะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยในการศึกษาครั้งนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของการแนะนำในเรื่องของการปรับปรุงทางด้านวิศวกรรมนะครับผมการมีการออกแบบสถานีงานต่างๆที่ให้เหมาะสมอย่างเช่นการใช้โต๊ะหรือเก้าอี้ที่สามารถปรับระดับได้นะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการยืด ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าการออกกำลังกายนะครับผมก็สามารถที่จะช่วยลดในเรื่องของการปวดเมื่อยหรือเมื่อยล้าต่างๆได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ ผมได้ดำเนินการ ตีพิมพ์แล้วนะครับผมในในในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีการตีพิมพ์ในผลงานในฐาน Scopus นะครับผมจำนวนสองเรื่องนะครับผมก็ถ้าท่านไหนสนใจอยากได้ข้อมูลก็สามารถติดต่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผมซึ่ง ในการศึกษาครั้งนี้นะครับผมก็จากการที่ผมเนี่ยทำการรีวิวนะครับผม paper หลากหลายฉบับนะครับผมพบว่าในทั้งระดับนานาชาติแล้วก็ระดับชาตินะครับผมพบว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของ work related musculoskeletal disorder เนี่ยมี ค่อนข้างมากมายนะครับผมแล้วก็เกิดขึ้นกับหลากหลายวิชาชีพนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะศึกษาในกลุ่มแพทย์พยาบาลนะครับผมแต่ว่าในในพนักงานจ่ายกลางหรือว่าพนักงานที่ผมทำการศึกษาเนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมหยางแล้วก็คณะเนี่ยในทำการศึกษาพยาบาลในประเทศจีนนะครับผม เก้าร้อยแปดสิบสี่ คนเนี่ยพบว่าเกิดเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม เอส ดี เอส เนี่ยมากถึง เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีการศึกษาในพยาบาลเอธิโอเปียนะครับผมซึ่งทำการศึกษา สามร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับผมพบว่าเกิด เอ็ม เอส ดี เอส เนี่ยมากถึง หกสิบสี่จุดหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยประเทศไทยของเรานะครับผมก็ตื่นตัวในเรื่องของ หัตถกรรมทางการแพทย์นะครับผมหรือว่าทำในเรื่องของเป็น medical hub ของเอเชียนะครับผมซึ่งพบว่า หัตถการต่างๆในในโรงพยาบาลนะครับผมมีค่อนข้างมากแล้วก็หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับผมก็มีหัตถการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างมากนะครับผมดังนั้นแล้วบุคลากรเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการทำในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์แล้วก็มีเรื่องของการเอาเครื่องมือแพทย์มาใช้นะครับผมซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงเรื่องของการเกิด เอ็ม เอส ดี เอส ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพนะครับผมที่ผมเอามาสื่อสารให้ทุกคนทราบนะครับผมเพื่อที่จะได้เห็นลักษณะงานของเขาให้มากขึ้นนะครับผมก็โดยปกติแล้วเนี่ยพนักงานในหน่วยจ่ายกลางนะครับผมเขาก็จะมีในเรื่องของการล้างเครื่องมือแพทย์นะครับผมมีการในเรื่องของการห่อเครื่องมือแพทย์นะครับหลังจากที่มีการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาห่อเพื่อที่จะทำการ sterile นะครับผมหรือว่าเอาไปในเรื่องของการนึ่งฆ่าเชื้อหรือว่าการใช้ low temperature นะครับผมหรือว่าการใช้ในเรื่องของเอทิลีนออกไซด์ต่างๆเพื่อฆ่าเชื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะงานของเขานะครับผมซึ่ง จากข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สอดคล้องกับในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของโรคการประกอบอาชีพของ ของกองประกอบของกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งพบว่ามีจำนวนของบุคลากรที่เกิดในเรื่องของ เอ็ม เอส ดี เอส เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยทางทีมผมเนี่ยก็เลยสนใจที่จะศึกษาในกลุ่ม ผู้ผู้ปฏิบัติงานเหล่านี้นะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่างานวิจัยนี้เนี่ยทำการศึกษาทั้งหมด สาม เดือนนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนจนถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประชากรที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นมีประสบการณ์ในหน่วยงานจ่ายกลางเนี่ยเกณฑ์คัดเข้านะครับผมก็จะมีประสบการณ์ในการทำงานในหน่วยจ่ายกลางเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับผมแล้วก็สมัครใจเข้าร่วมโครงการนะครับไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ โรคทางระบบโครงร่างกล้ามเนื้อนะครับผมแล้วก็ไม่มีเรื่องโรคร้ายแรงต่างๆนะครับผมไม่ตั้งครรภ์นะครับส่วนการคัดออกนะครับผมก็คือเป็นบุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง ปีนะครับผมแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะครับผม ไม่สะดวกใจในการให้ข้อมูลแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบบทางโครงร่างแล้วก็ก็กล้ามเนื้อตั้งแต่กำเนิดนะครับ จากการศึกษาครับผมผมทำการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบสาม โรงพยาบาลนะครับผมประกอบด้วยโรงพยาบาลศูนย์หนึ่งแห่งนะครับผมโรงพยาบาลทั่วไป สาม แห่งนะครับแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนทั้งหมด สิบเก้า แห่งตามรายรายชื่อดังนี้นะครับ กลุ่มตัวอย่างทั้งหมดที่ทำการศึกษาครับผมเราทำการศึกษาเลือกคัดเลือกแบบเฉพาะเจาะจงนะครับสุดท้ายแล้วเราได้กลุ่มตัวอย่างเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนครับ แบบแบบสัมภาษณ์ของเราครับผมก็ทำการประยุกต์นะครับผมมาจากวิทยาชาญชัยแล้วก็สุนิสาชายเกลี้ยงนะครับผมที่ทำการ มีแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้นะครับผมโดยที่เราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือปัจจัยส่วนบุคคลแล้วก็ภาวะสุขภาพนะครับส่วนที่สองก็คืออาการความไม่สบายเกี่ยวกับโครงร่างกระดูกกล้ามเนื้อซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำการ อ้างอิงมาจาก Nordic Questionnaire นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรื่องของปัจจัยต่างๆแล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ การรวบรวมข้อมูลก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปครับผมก็มีการศึกษาเนี่ยก่อนที่มีการศึกษาก็ทำจดหมายนะครับผมเข้าถึง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับผมแล้วก็ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลในการสัมภาษณ์นะครับผมแล้วก็มีการดำเนินการเก็บข้อมูลกับเครือข่ายต่างๆนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบสาม โรงพยาบาลครับ การวิเคราะห์ข้อมูลครับผมถ้าเป็นสถิติเชิงพรรณนานะครับผมในเรื่องของการแจกแจงความถี่ร้อยละส่วนแบ่งเบนมาตรฐานค่ามาตรฐานค่าสูงสุดต่ำสุดนะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นสถิติอนุมานที่ทำการ วิเคราะห์สถิติสถิติอนุมานเนี่ยผมก็จะใช้ตัว univariate แล้วก็ multivariate ในการ ทำการวิเคราะห์นะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมทำการวิเคราะห์ตัวปัจจัยเสี่ยงแล้วนะครับผมหรือว่า ก็มีการนำเข้าตัว multivariate โดยการที่มีการคุมปัจจัยกวนนะครับผมอย่างเช่นเพศนะครับผมอายุแล้วก็อายุการทำงานนะครับผมแล้วก็ทำการนำเสนอด้วยค่า adjusted odds ratio นะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ครับผมได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะครับผมในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมตามเลขที่นี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผลการศึกษานะครับผมพบว่าอายุส่วนใหญ่ของกลุ่มตัวอย่างนะครับผมอยู่ที่ สี่สิบสาม ปีนะครับผมแล้วก็ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับผมจำนวนที่จำนวนปีที่ปฏิบัติงานเนี่ยมากกว่า สิบ ปีนะครับผมแล้วก็เพศส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเพศหญิงนะครับผมบุคลากรในหน่วยจ่ายกลางส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็ระดับการศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต่ำกว่าปริญญาตรีนะครับ สถานภาพส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสมรสนะครับผมแล้วก็รายได้เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ความถี่เนี่ยออกในการออกกำลังกายเนี่ยน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับผมหรือว่าดื่มค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ การสูบบุหรี่นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มตัวอย่างไม่สูบบุหรี่นะครับผมแล้วก็การรับรู้สุขภาพของตัวเองเนี่ยอยู่ในระดับดีถึงดีมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มตัวอย่างปฏิบัติงานในกะเช้านะครับผม ทีนี้เนี่ยผลการศึกษานะครับผมก็จากการศึกษานะครับผมพบว่าใน แต่ละส่วนของร่างกายนะครับผมพบว่าสามอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นหลังส่วนล่างนะครับผมจนมากถึง แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรองลงมาคือหลังส่วนบน หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนที่สามก็คือจะเป็นไหล่นะครับ ประมาณ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นตามที่ผมรายงานตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมผมก็ทำการศึกษาโดยการใช้ตัว univariate นะครับผมทำการหา odds ratio นะครับผมก็พบว่าผมทำการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า factor นะครับผมพบว่า เจ็ด factor นะครับผมที่ทำการ significant นะครับผมอย่างแรกก็คือเพศนะครับผมเพศหญิงนะครับผมก็ significant นะครับแล้วก็การออกแรงนะครับผมที่มากกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับผมที่มีการออกแรงในการเข็นรถเข็นที่มีความหนักนะครับผมอันนี้ก็ มีการ significant นะครับผมการออกแรงเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็เช่นเดียวกันนะครับผมถ้ามีการออกแรงเป็นประจำเนี่ยก็ทำให้เกิดการ significant ได้นะครับผมแล้วก็การออกแรงผลักอุปกรณ์ทางการแพทย์ขณะทำงานนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้ามีการผลักเป็นประจำนะครับผมก็จะทำให้เกิดในเรื่องของ เอ็ม เอส ดี เอส นะครับผมแล้วก็การนั่งเป็นเวลานานเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็การปฏิบัติงานในท่าทางเดิมๆนะครับผมก็ทำให้เกิดในเรื่องของ การเกิดการ significant ด้วยนะครับผมแล้วก็การยืนปฏิบัติงานในเวลานานๆนะครับผมก็อีกเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ผลการศึกษานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็หลังจากที่ผมทำการศึกษา univariate แล้วผมก็เอาไปเข้าโมเดลเพื่อที่จะทำเอาควบคุมปัจจัยกวนนะครับผมก็พบว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดในเรื่องของความเสี่ยงนะครับผมก็จะมีเพศนะครับผมเพศหญิงเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าถึงหกเท่านะครับผมแล้วก็การออกแรงยกอุปกรณ์ที่มีความหนักนะครับผมก็จะมีความเสี่ยงมากถึงสิบเท่านะครับผมของ ในการศึกษานี้นะครับผมซึ่งจากการศึกษานี้นะครับผมก็พบว่าการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยบุคลากรในหน่วยจ่ายกลางส่วนใหญ่นะครับผมก็ มีการปวดหลังส่วนล่างนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเพศหญิงนะครับผมก็มีความเสี่ยงมากกว่าเพศชายแล้วก็การออกแรงที่มีการเคลื่อนย้ายหรือขนที่มีน้ำหนักมากกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมก็จะเป็นอีก factor หนึ่งที่ทำให้เกิดในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับ ดังนั้นแล้วครับผมอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไปครับผมการที่ผม recommend กับทาง หน่วยงานจ่ายกลางของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมแล้วก็โครงการวิจัยนี้นะครับผมก็กำลังจะดำเนินการขยายไปทั่วประเทศนะครับผมซึ่งก็จะมีการแนะนำในเรื่องของ sink นะครับผมที่เป็น ergonomic แบบนี้ที่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมแล้วก็โต๊ะ Prep and Pack ที่ใช้สำหรับแพ็คอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับผมก็จะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีปัจจัยอื่นๆในเรื่องของการปรับปรุงสถานีงานด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้มีการแนะนำกับทางทีมนครไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น sink แบบเดิมที่เขาใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับผมก็ไม่สามารถปรับระดับได้ไม่ว่าจะ ความสูงความเตี้ยของบุคลากรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะใช้ sink แบบนี้ทั้งหมดนะครับ การศึกษาวิจัยนี้นะครับผมต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยสยามนะครับผมที่ให้ทุนการศึกษาให้ทุนสนับสนุนในการทำโครงการวิจัยนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยัง ทางทีมนครด้วยนะครับผมที่เขาช่วยเหลือให้ผมทำงานวิจัยนี้จนสำเร็จเรียบร้อยดีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอกสารอ้างอิงนะครับผมของการศึกษาทั้งหมดนะครับ ครับ สำหรับ ของผมมีเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ